อ่าบอสเนี่ยมีเรื่องเล่าเยอะ ผมพูดแล้วผมขึ้นเลย
เฮ้ย
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขออธิบายแป๊บนึง
อ่า
คือบางทีเนาะเราก็
อย่ามาเธอก็เคยงอน
ห้องน้ำ คือเดี๋ยว
ปากบอกว่าไม่โกรธไม่โกรธไม่ไม่แต่ตาไปไม่โกรธ ไม่โกรธ
เขาไม่ได้ไม่โกรธเขามึน
มึนมึน
แต่เรารู้ว่าเขาแกล้งเราแต่ว่าเราก็แบบ ไม่คุยด้วยแล้วก็ได้
โอ้ยหยอกหยอกไง
โอ้ ย
ไม่ให้อภัย
แกเป็นใคร
ฉันคือ มนุษย์ต่างดาว
พี่รู้สึกว่า ไม่มีใครปกติเลยสักคน
Friend's Day เพื่อนกันวันหนึ่ง สวัสดีค่ะ อยู่กับปิวอีกครั้งในรายการ Friend's Day เพื่อนกันวันหนึ่งค่ะ รายการของแบบสาวเหงาที่อยากจะมีเพื่อนเพื่อนมาเมาที่บ้านนะคะ และวันนี้บอกเลยว่าเป็นแบบน้องๆวัยใสเตรียมที่ไว้ให้แล้วมาถึงสามที่นั่งจะเป็นใครบอกเลยว่าวันนี้สนุกอย่างแน่นอนไปเจอกับเขาเลยในช่วงน็อกน็อกเคาะเคาะจ้า มาถึงหรือยัง มาถึงหรือยังมาหรือยังมามา
เอ๊ะ
เอ้ามาสองเหรอเธอต้องมาสามไม่ใช่เหรอ
อ้าวพี่เรียกมาแค่สอง
เอ้าเรานัดกันไว้สามคนไม่ใช่เหรอ
นี่ไง
เอ้า
โอ้
เอ้าอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
มาเมื่อวานเนี่ยเอาเขาไม่ได้นัดผมมาเมื่อวานเหรอ
วันนี้
อ๋อวันนี้วันนี้อ๋อลุกอ๋อ
ลุกมาลุก โอ้โอ้
เฮ้ย ใส่ตรง
เออ
ตกใจตกใจโทษโทษโทษมีพ็อปมีพ็อป
ใส่เสื้อก่อน
เออและตอนนี้ก็อยู่กับบอสเดินและไดมอนด์ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไหนๆมาทั้งทีแนะนำตัวกันหน่อยก่อนพวกเธอคือใครอะไรยังไงบ้าง
อ่า
ครับ สวัสดีกันด้วยนะครับผมผมไดมอนด์นะครับผมรับบทเป็นฉลามครับ
อ่า
สวัสดีครับผมบอสนะครับรับบทเป็นสกายครับผม
สวัสดีค่ะอนันต์ฟาติมาค่ะ รับบทเป็นของขวัญค่ะ
และทั้งสามคนนี้มาจากละครเรื่อง
Across the sky ลัดฟ้าล่าฝัน
Across the sky ลัดฟ้าล่าฝัน เย้
ตามธรรมเนียมเวลามาบ้านเพื่อนมันก็ต้องมีของมาฝากปะ
อ่
เฮ้ย
เออ
า
ข้าวกะเพราหมูเมื่อคืนอยู่ไหน
อ๋ออยู่ในท้องกินไปแล้ว
อยู่ไหน
ก็คือกินแล้วด้วย
กินไปแล้วกินไปแล้วกินไปแล้ว
คนที่เป็นเจ้าบ้านคือไดมอนด์ด้วยซ้ำ
อ่า
ตอนนี้คนที่เป็นเจ้าบ้านคือคนนี้แล้ว
ใช่
ทำตัวตามสบายเหมือนบ้านตัวเองนะครับผม
อ่าโอเค
ทำตัวตามสบายนะครับไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจ
ไม่จริงๆวันนี้มีอะไรมาฝากด้วย
มีอะไรมาฝากคะเรื่อง
มีมีเหรอ
เป็นสิ่งที่จะ
เดิม
entertain พี่ปิว
เฮ้ย
กินปะ
เออ
แล้วก็ทุกคนด้วยนะคะ ก็คือ
เออ
ละครของพวกเราเอง
อ่า
เฮ้ย
มีละครมาฝาก
ใช
ครับ
่
เรื่องว่า
Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันค่ะ
อ่า
เฮ้ย
เรื่องราวยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ครับผม
ก็เรื่องของ Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเด็กที่มีฝันนะครับผม
อืม อืม
ใน Max Academy แล้วก็มันจะเกี่ยวกับเรื่องของการร้องการเต้นการ performance อะไรพวกนี้แต่นอกเหนือจากเรื่องนั้นก็จะมีแบบเรื่องดราม่าเพราะแต่ละคนใน
อื ม
Max Academy เนี่ยก็จะมีความฝันของตัวเองใช่ไหมแล้วก็จะมีอุปสรรคที่ต่างกัน
อืม
อืม
ซึ่งเขาก็จะมีปมต่างๆเนี่ยต่างกันอ่า
ซึ่งที่บอกว่าเรื่องนี้จะ
โอเค
entertain มาก ๆ เพราะว่ามันมีครบรส
ยังไง
อ่า
อืม
ทั้ง comedy อ่ะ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 ดีไหม
คือแบบมีทั้งเผ็ดมีทั้ง มีเดียเออ
หวาน
ดีไหม
หวานเค็ม
ดีไหมขายของก่อน
อุ้ย
อ๋อขายของโอเค
อ่ะเอาใหม่นะ
โอเคครับครับโอเค
สี่สามสองหนึ่งอ่ะมันมีครบรสทั้ง
อ่า
รถเก๋ง ก็รถเก๋งรถ
เอ่อเอ้ยอะไรอ่ะ
ฮ่า มีทั้ง comedy
อ่
อ่า
ดราม่า
า
โรแมนต์
อืม
ความสนุก
อ่า
อ่าที่ทุกคนไม่เคยเห็น
ต้องบอกก่อนว่าทั้งสามคนเอาของมาฝากคือเป็นในส่วนของละครแต่ว่าพี่บิวรู้มาว่าไม่ได้มีแค่ละครนอกจากเพลงรวมแล้วทั้งสามคนยังมีเพลงที่ร้องประกอบละครนี้ด้วย
ครับผม
ถูกต้อง
เออมี
ค่ะ
ครับผม
ครับมีมี
สามคนเลยถูกไหม
ใช่ครับ
ใช
มีครับมี
นั่นชื่อเพ่ลงว่า
Across the Sky ครับผม
Across the Sky
ไหนๆมาทั้งที่แล้วแบบละครคือเดี๋ยวเราไปติดตามดูได้
อ่ะ
ครับ
แต่อยากฟังเพลงตรงนี้เลยได้ไหม
อืม
ได้สิ
ได้สิ
แม้ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนก็ตามแค่ส่งสัญญาณฉันพร้อมออกไปหา ไม่ว่าเส้นทางลำบากมากมายเท่าไร Oh I'll be flying ห่างแค่ไหนฉันพร้อม across the sky
วันนี้ไหนๆมาบ้านทั้งทีไม่ได้แค่มีของมาฝากเดี๋ยว
อือฮึ
ครับ
เรามาทำกิจกรรมดีกว่าเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วงต่อไปกันเลยนั่นก็คือช่วงหาทำค่ะ ร้องก็ร้องมาแล้ว
เออ
เต้นก็มีมาแล้วเออ
เออ
เออ
แสดงก็บ้างแล้ววันนี้เนี่ยทั้งสามคนมาด้วยความที่ละครมีครบรสมีทั้งร้องเต้น
เออ
เออ
ครับ
มีทั้งแสดง
ครับ
อืม
มัดรวมเลยเอ
จริงเหรอ
อน้องสกายฉลาม
ยับ
ของขวัญ
อ่า
ค่ะ
เปิดตัวละครใหม่เลยวันนี้ของหวานเออบอกเลยให้ทุกคนเลือกของขวัญกับของหวานเลือกใครพิมพ์มา
นี่
ของขวัญ
ไม่ได้เปิดช่องเลย
เออ
ซึ่งอย่างที่บอกวันนี้เรามีตัวละครใหม่มาทั้งทีอี
จ้า
พี หนึ่งออนไปแล้วเพราะฉะนั้นเราจะซ้ำ
อ่า
อี พี นั้นอีกทีหนึ่ง
อ่ะ
อ่า
โอ
โอ
อ่ะ
เค
้ย
แล้วฉากที่แบบพี่ปิวชอบมากคือ
อืม
ค่ะ
ฉากที่สกายไปที่ Max Academy แล้วไปเห็นของขวัญ
ร้องเพลง
เขาร้องเพลงอยู่
อ่
เออ
ถามหน่อยจำได้ไหมว่าตอนร้องเพลงอะไร
า
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ค่ะ
อ่ะต้องบอกกันในซีนนั้น
ครับผม
ไม่ใช่แค่สกายที่มองของขวัญแต่ว่ามีฉลามที่แบบ
เออ
มองอะไร
เอ้ย
อ่า
เอ อ
เออ
มองสกายอีกทีนึงว่าแบบมายุ่งกับของขวัญคุณฉลามเนี่ยเขาก็มีความแบบมีความชอบในตัวของขวัญอยู่ก็เลยห่วงวันนี้เปิดตัวของหวานทั้งทีของหวานเนี่ยแหละก็คือคนที่มองฉลาม
อืม อืมอืม เออ
อยู่อีกคนหนึ่ง
อ๋อ
เออหึงเขาอีกทีหนึ่งเพราะว่าเขาเนี่ยไปมองของ
อ่า
อ่
ขวัญ
เออ
า
ห้าสี่สามสอง action
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฉัน เธออาจได้เจอกับคนที่เธอไม่คาดฝัน
ขำทำไม นี่
แล้วมันจะ มาทำไมอย่างนี้แล้ว
นี่ก็เล่นตามซีนอยู่ไงเราเราโดนคุณแม็กด่ามาเราก็จ่อยอยู่เรากำลัง
เฮ้ย
เดินเข้ามาไง
เฮ้ยให้ให้คนดูเห็นหน้าด้วย
อันนี้กำลังแบบกำลังพลิกไงเมื่อกี้พอพลิกไปมันลื่นนิดนึง
เออ เออ อ่า
เขาเขาเลยขำ
สามสองหนึ่ง action
ไม่มีอะไรที่เป็น
โอเคอ่ะได้ละอ่ะ
โอเค
อ่า
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฉัน เธออาจได้เจอกับคนที่เธอไม่คาดฝัน เขาอาจไม่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ แล้วบอกรักเธอ
อยู่ทุกวัน
เหมือนดังในความฝัน
อ๋อ
อาจได้เจอกับคนของเธอเขาสักวัน
ฝืนไม่ไหว
พัดเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวของของหวานช่วย
คนที่ทำให้ใจไม่หนาวสั่น
ไม่หนาวสั่น
อย่างกับฉันที่ยัง
ยังกับฉันที่ยังคอยบอกตัวเองอยู่ทุกวัน
คอยบอกตัวเอง อยู่ทุกวัน ว่าฉันจะได้เจอ
ว่าฉันจะได้เจอ
แกเป็นใครมาแอบดูของขวัญร้องเพลง
ฉันคือ มนุษย์ต่างดาว
<laughs>
ไปต่อ
ก็ผนังมันเป็นกระจกอ่ะก็แสดงว่าเขาให้ดูได้ไง
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมึงเอาไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน
มึงทำไม
หมีเหลืองอะไรกันเนี่ย
มีมีเหลืองอ่ะ
นายอีกแล้วเหรอมาทำอะไรทีนี้ ก็บอกแล้วไงว่าไม่ให้มา
เรื่องของเราไว้ค่อยเคลียร์กันที่หลังเถอะ
ฮะเฮ้ยมึงหยุดพูดดิ
ต่อยกูเฮ้ยจะเอาเอ้ย
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาเขาเขา
พี่ฉลาม
คือคือคือกล้ามเนื้อปากเป็นอะไร
เธอยังจะมีหน้ามาพูดอีกนะของขวัญ
อ๋อเราขอ เราเราขอโทษเราขอโทษ
เธอรู้ไหมว่าเธอแย่งดวงใจของฉันไป พี่ฉลามต้องเลือก ต้องเลือก
ของหวาน พี่เลือกไม่ได้จริงๆพี่ขอโทษนะ
มันเลือกมันเลือกยากตรงไหนพี่ฉลาม
ของขวัญ
ถึงเวลาที่พี่ต้องเลือก
อืม
พี่ฉลาม
พี่คงต้องไป จริงๆจากโรงเรียน Max Academy เนี่ย
พี่พี่ตัดสินใจยากขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่ พี่รู้สึกว่าไม่มีใครปกติเลยสักคน
โอ้ยและจุดจบก็คือฉลามออกจาก Max Academy
ใช
ใช่แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่
่
และนี่คือซีนที่ถูกหยิบมาจาก Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันค่ะ
เย้
ซึ่งของจริงไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะทุกคนของจริงของที่ถูกต้องรบกวนไปดูนะคะซึ่งสามารถดูย้อนหลังได้ทางไหนอะขายของหน่อยเถอะ
อ่า
ดูสามารถดูย้อนหลังได้ทาง
ร้อย
Netflix นะครับผมก็ใครยังไม่ได้ดูก็ไปย้อนดูกันได้นะครับแล้วก็จะเห็นซีนนี้แบบ
ครับผม
ที่ถูกต้องนะครับ อืมใช่ที่ดีกว่านี้ครับผม
ไหนๆมาบ้านพี่ปิวทั้งที
ครับผม
มาพูดคุยกันหน่อยดีกว่า
อ่ะได้สิ
เนาะแบบเปิดใจกันหน่อย เดี๋ยวเราไปเข้าสู่ช่วง ไม่ใช่เพื่อนไม่กล้าถามนะแก เราสามคนเนี่ยด้วยความสนิทมีเหตุการณ์ไหนไหมที่มันทำให้เรารู้สึกแบบโหนี่เราสนิทกันขนาดนี้เลยเหรอ หรือแบบทำให้เรารู้สึกว่าแบบอู้ว่ะเนี่ยเราสนิทกับคนนี้จริง
อืม
ผมว่าแต่ละคนนะครับจะมีเหตุการณ์ที่แตกต่างกัน แล้วอย่างเอิญเอิญอย่างเงี้ยผมกับเอิญอาจจะจริงๆแล้วก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละแต่ว่าไม่ค่อยคุยกันเราจะไม่ค่อยสนิทกันมากอะไรเงี้ย
อืม ใช่ตอนแรกเราไม่ค่อยคุยกันเลย
แต่แต่เราก็รู้สึกว่าเราก็ได้มีโอกาสมานั่งคุยกับเอิญเอิญบนรถตู้
จริงมันแบบว่าจนใกล้จะจบเรื่องแล้วเนาะตอนนั้นอะ
ใช่ใช่ใช่มันก็จะจบเรื่องแล้วแล้วเราก็เหมือนกับว่าเราได้ระบายความในใจกันทั้งสองคนว่าแบบเออเนี่ยเราเคยรู้สึกแบบนี้นะหรือว่าเราได้แลกเปลี่ยนแบบความคิดของกันและกันด้วยแล้ว
เรา
อืม
ก็มีอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนกับเป็นเหมือนกับความลับที่เขาไม่ได้บอกใครอะแต่เขามาบอกเรา
อืม
ๆเฮ้
ใช่มันเลยมันเลยรู้สึกว่าทำให้ผมรู้สึกสนิทกับเขามากขึ้นด้วยความเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ย อืม
อื
อืม
อย่างบอสจริงๆก็ทำงานด้วยกันก็อยากจะบอกว่าบอสนี่เห็นพัฒนาการของบอสด้วยแล้วเหมือนกับเราก็ได้มีโอกาสได้คุยกับบอสมากขึ้นรู้สึกว่าเออพอพูดด้วยมันก็มีความแบบเข้าใจกันเพราะว่าจริงๆ
ม
gen ผมอะถ้าสมมติว่าคุยกับคุยเรื่องการทำงานกับเพื่อนที่อายุเดียวกันเราเราอาจจะไม่เข้าใจกันบ้างแต่ว่าอย่างบอสอย่างเงี้ยก็จะเป็น
อืม
gen เดียวกันที่เวลาเราคุยแล้วเราจะเข้าใจกันอะไรเงี้ยครับ
อื
อืม
อืม
มอ่
แต่เอิญอยาก
อันอันเนี้ย
า
รู้ว่าทำไมอยู่ดีวันนั้นดีมาถึงถึงแบบกล้าเข้ามาคุยกับเอิญ
ว่า เราได้ยินคนอื่นแบบพูดมาแล้วเราแบบอยากจะรู้ความจริงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออว่ามันจริงไหมแล้วก็ได้ถามแล้วก็ได้เข้าใจกันมากขึ้นแล้วมันทำให้เราสนิทกันมากขึ้นนะตรงนั้นอะ
อืม
อืม
เออ
อืมใช่เพราะว่าตอนแรกคือด้วยความว่าดีไมค์น่าจะมีความแบบเป็นผู้ชาย
อืม
อืม
มากๆอะไรเงี้ยแบบ bad boy อะไรเงี้ยหนูก็แบบจะมีความกลัวดีไมค์แบบว่าไม่ค่อยกล้าคุยด้วยแล้วแบบเวลาคุยด้วย
อืม อ่ะ
อืม
ก็แบบว่าอืมคุยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แบบว่าหนู
อ่า
อืม
ก็ฟังเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเขาฟังหนูไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยแบบว่าไม่ค่อย
เขาตึงตลอดเวลาไหม
ไม่ค่อยได้คุยกันคือถ้าเกิดว่าเขาไม่สนิทอ่ะเขาจะมีความตึงก่อนแต่พอ
อืม ก็ เป็นโลกส่วนตัวสูงเลยนะพูดอย่างนี้ดีกว่าแบบ
อืมใช่
แบบ
อืม
แต่ว่าพอดีมาเข้ามาเปิดใจมันนั้นแล้วก็เราก็ได้คุยกันแลกเปลี่ยนความลับกันและกันอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบว่าเราเริ่มแบบอ่ะโอเคสบายใจต่อกันแล้วก็อยู่ดีก็สนิทกัน
อ่า
อืม
อืมซึ่งของพี่เอิญกับพี่ดมอก็คือเป็นแบบเหตุการณ์เดียวกันไหมพี่อยากรู้ว่าแบบที่เรารู้สึกว่าเราสนิทกับเขา
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้คือไม่คุยกันเลยแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มสนิทกันแล้วค่ะ
อืม อ่า
อ่
อ่า
อื ม
าแล้วกับพี่คนข้างหลังล่ะพี่บอล
อืม
กับบอสเหรอคะจริงๆตอนแรกมันมีกำแพงต่อกันค่ะก็คือด้วยความว่าเอิญก็นั่นแหละเป็นคนเข้าหาคนไม่ค่อยเก่งแล้วบอสก็เป็นคนไม่ค่อยพูดฉะนั้นเอิญถามอะไรไปบอสก็อืม
อืม
แค่นี้หนูก็เลยแบบหรือว่าเขาไม่อยากคุยกับเราหรือเปล่าหนูก็เลยบอกว่าไม่ค่อยพูดอะไรอย่างงี้แต่ว่าพอมันต้องมี
อืม
love ใน scene อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วแบบพี่บอยก็แบบบอกว่าแบบมันยังไม่ได้เท่าที่ควร
อืม อ่า ใช่
กลายเป็นว่าเราก็เลยต้องแบบทลายกำแพงนั้นออกแล้วก็คุยกันมากขึ้นอะไรอย่างงี้
อืม
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งที่แบบเขาก็เดินมาเขาก็ ยกตูดนี้ แล้วเขาก็ปุ๊ดใส่หนูแบบนี้ หนูก็เลยคิดว่า อ่า เหตุการณ์นี้แหละ อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ อ่า เราเป็นคนสนิทกัน
นี่ไม่ทันตั้งตัวเลยนะว่ามันจะมีสิ่งนี้ออกจากปากเธอ
แล้วว่าเขามาละลายพฤติกรรม
อ่า
บอสอาจจะแบบเห็นเห็นแบบเออเป็น safe zone
หรอ
อ่า
เออ
ก็เลยมาตดใจ
คือ ภาพพระเอกเสียมากเลยเออตอนนี้
มันเป็นหนึ่งในวิธีการ
เอ้ย
ละลายพฤติกรรมนี่
ละลายพฤติกรรม
อ่า
อ่าใช่
พูดจริงๆใช่
ถ้าไม่ใช่เพื่อนไม่พูดนะ
เออ
จริงก็พูดจริงจริงมันก็จริงๆผมว่ามันมีหลายจุดมากๆเลยคืออย่างอย่างผมกับเอิญอะที่พูดตอนแรกว่ามีกำแพงต่อกันคือมันก็รู้สึกว่าจริงๆก็อยากสนิทกับเขาแหละแต่ว่าก็ไม่รู้สิอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนั้นอ่ะมันก็แบบกล้าๆกลัวๆเราเป็นคนแบบไม่ค่อยพูดด้วยไงแต่มันจะมีอีกช่วงหนึ่งที่แบบว่ามันผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะแล้วมันหนักมากๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบแชร์ก็น่าจะเป็นช่วงที่แบบว่าไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นช่วงที่เริ่มคุยกันมากขึ้นแล้วแบบว่า
เออ เออ อ่า
คือมันเหมือนแบบว่าพอมันหมดกำลังใจทั้งสองฝ่ายอย่างเงี้ยแล้วมันเครียดกันทั้งสองคน
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าเอาละเราต้องจับมือกันแล้วสู้ไปให้ด้วยกันอะไรเงี้ยก็พูดด้วยกันตลอดนี่ค่ะ
อืม มันเกิดจากผมมาเห็นน้ำตาเขาแล้วก็ มันมีเหตุการณ์ที่เราต้องผ่านไปด้วยกันเยอะนะณวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าคอยเป็นกำลังใจให้กันละกันครับจนแบบว่ามัน ขึ้นมาได้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าหลังจากนั้นมาก็พูดกันทุกเรื่องครับผม
เออ
มากขึ้น
แชร์กันทุกเรื่อง
ใช
แม้กระทั่ง
่ ตด
ตด
ครับผม
งั้นพี่บอสล่ะ
จริงๆอ่ะผมอ่ะรู้สึกว่าตัวเองสนิทกับม่อนอ่ะน่าตั้งแต่แบบประมาณ Last Cycle แล้วแต่ว่าก็เราก็รู้สึกว่าห่างๆกันตอนช่วงที่เขาเป็น
อืม
last one เพราะว่าเขาก็ทำงานทุกวันแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยคุยกันช่วงนั้นก็เลยรู้สึกห่าง
อ่า
อืม
พอกลับมาได้ร่วมงานอีกทีเนี่ยก็เลยแบบรู้สึกเหมือนเริ่มเริ่มใหม่ขึ้นนิดนึงจนแบบว่ามีตอนช่วงท้ายๆละครอย่างเงี้ยก็มาคุยกันแบบว่าเฮ้ยจริงๆมีอะไรก็โทรกันมาหาได้
อืม
อืม
เหมือนเดิมนะอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็แบบ
เออเออ
อืม
อืม
แชร์อะไรให้ฟังกันมากขึ้นนี่ก็บอกว่าเออมีอะไรก็มาเล่าให้กูฟังนะไม่ต้องเก็บเอาไว้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าเออมึงก็เหมือนกัน
เออ เออ เออ
อ่า
ใช
อะไรครับ
่
เมื่อกี้มันเป็นเรื่องของความสนิทแต่อยากรู้ว่า
อืม
moment ความประทับใจบ้างดีกว่า ว่าแบบเราทำงานด้วยกันมาเนาะคือพี่อยากรู้ว่าแต่ละคนมีแบบความประทับใจอะไรกันที่รู้สึกโหคนนี้เป็นแบบเออแบบพอเรารู้สึกดีหรือรู้สึกเป็นแบบ
อืม
destiny ที่ได้ทำงานกับคนเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าเป็นหนึ่งเรื่องเล็กๆที่ผมรู้สึกสำหรับเอิญเลยคือเขาเป็นคนที่เปิดรับนะตอนแรกผมก็แบบคิดว่าเขาก็คงแบบเป็นคนดื้อๆคนหนึงเหมือนกันที่แบบว่ากลัวจะไม่รับฟังอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเขาอะรับฟังทุกอย่างนะแต่ว่าเขาก็จะมีความดื้อของเขา
อืม
คือหนูจะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนถ้าใครบอกมาว่าทำอย่างนี้นะ แต่เราไม่เข้าใจว่าทำแล้วมันได้อะไร หรือว่าเราไม่เข้าใจ
อืม
main point ของมันจริงๆอ่ะหนูจะ
อืม
อืม
ไม่ทำเพราะว่าคิดว่าถึงทำไปเราไม่เข้าใจเราจะสื่อสารมันออกมาอย่างไง อาจจะเป็นเด็กหัวดื้อนิดนึง แต่ว่าแบบว่า
อืม
ก็รู้สึกว่าเราอยากจริงใจกับทุกอย่างที่เราทำอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะแบบดื้อบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม แต่พอเราไป
อืม
อืม
พูดกับเขาพอแบบว่าเออจริงๆมันเป็นอย่างนี้ได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ได้อะไรเงี้ยเขาก็รับฟังแล้วเขาก็ทำทุกอย่างที่แบบเราแนะนำไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ พอเข้าใจแล้วก็จะโอเคลุย
นะ
อ่า
อ่า
กับดมอล่ะกับดมอ
ดี คือหนึ่งสิ่งที่ผมประทับใจกับตัวเขาคือเรื่องความสามารถ คือผม respect ในความสามารถของเขาอะไรเงี้ยมาตลอดตั้งแต่ Last Icon แล้วหรืออะไรเงี้ยตั้งแต่วันที่ไดมอนด์ไม่มีแววที่จะขึ้นเป็น last one ตอนนั้นถ้าพูดตรงๆเพราะว่ามันจะแบบมีเรื่องของคะแนนโหวตกระแสหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม อ่าอ่าอ่า
อืม
ตั้งแต่วันที่เขายังไม่ค่อยมีกระแสอะไรเงี้ยผมก็เห็นถึงในตัวเขาตลอดว่าจริงๆคนนี้มีของนะแล้วผมเชื่อมั่นว่าสุดท้ายคนนี้จะทำได้
อืม
แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆในวันที่ประกาศผล last one อะไรเงี้ยแล้วผมก็ภูมิใจกับคุณมา
อืม
แล้วตอนนี้ไดมอนด์ก็
ตั้งแต่นั้น
ใช่
shine มากเลย
ฮะ เนาะผมครับผมครับ
จริง
อืม
อ่ะเขาพูดขนาดนี้แล้ว moment ประทับใจคุณกับคุณบอสยังไงบ้าง
ถ้า moment ประทับใจของผมนะครับก็คือถ้าสมมติว่ามีนัดคิววันถ่ายนะครับผมก็จะไปกับบอสเราก็จะเจอกันเกือบทุกรอบนะ
อืม
วันไหนนะถ้าคุณไม่เครียดนะผมจะแบบประทับใจเป็นพิเศษ
อ่า
อ่าเพราะว่าคืออย่างที่บอกครับบอสจะเป็นคนที่คิดมาก
อืม
ใช่ผมไม่รู้นะว่าคุณแบบรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ว่า
อืม
ผมแบบเห็นคุณแล้วคุณคิดมากหรือว่าเวลาจะเข้าซีนหรือเวลาอย่างเงี้ยแต่คุณทำได้ดีนะ
อืม
แล้วผมก็ประทับใจในสิ่งที่ว่าเวลาคุณแบบมีแรงกดดันต่างๆนานาท่านผมเองผมเสียสมาธิแต่ถ้าคุณอ่ะคุณทำให้แบบทั้งโลกของคุณอ่ะมันใจเย็นลงแล้วคุณก็ค่อยๆเข้าใจกับมันแล้วก็คุณทำออกมันให้มันดีและมันผ่านไปด้วยดี
อืม อืม อืม
นั่นคือสิ่งที่ผมประทับใจมากๆครับ
ๆของเออล่ะ
ของเออล่ะนี่เขาทวงแล้วนะเขาทวงแล้วนะว่าความประทับใจของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ย เออ ประทับใจเหรอ งั้นคิดก็เอาเอิญก่อนดีกว่าเออเอิญก่อนดีกว่า
เออ
อืมมันจะมีอยู่ช่วงนึงที่แบบว่ามันมีหลายสิ่งเข้ามาแบบว่ากระทบใช่ไหมคะแบบว่าไม่รู้จะปรึกษาใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบดอมอเป็นคนที่ที่อยู่ตรงนั้นให้เอิญปรึกษาแล้วแบบว่าเอิญสามารถคุยกับดอมอได้คือดอมอเป็นคนที่แคร์เพื่อนมากอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะแบบมีปัญหาอะไรถ้าเกิดว่าเขาช่วยได้อะเขาจะช่วยแล้วหรือแบบเราไม่ได้ขอให้เขาช่วยไงเขาจะเสนอว่าแบบให้ช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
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 ตลอดอืม ก็เป็นสิ่งที่ประทับใจ
เฮ้ ย
จริงๆก็อย่างที่เอิญพูดแหละก็ประทับใจนะว่าเราแบบเป็นเหมือนกับคนคนหนึงเป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนสาวแล้วกันเออเขาเรียกเราเพื่อนสาวอะไรเงี้ยจริงๆชอบในความสามารถเอิญด้วยแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าคนนี้มีแววเหมือนเขามีอะไรบางอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกว่าคนนี้เก่งมากเวลาผู้ใหญ่มองเข้ามาอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมาบอกผมบอกว่าเฮ้ยดูเอิญสิเอิญแบบคนนี้เอิญสวยว่ะแบบเฮ้ยเอิญสวยมากอะไรอย่างเงี้ย
มีด้วยเหรอ
เออจริงคุณในแต่ละวันคือคุณแบบพัฒนาไปในแต่ละวันและและมันเห็นผลด้วยในแต่ละวันคือแบบไม่ได้หยุดพัฒนาอะไรเงี้ยครับ
ฮะ
อื มอะไรครับก็จริงๆจริงๆเห็นเห็นโดยตลอดแล้วก็ประทับใจมากอืม
อืม
เรื่องนี้
พูดดีพูดดี
อ่ะงั้นพี่เอิญเอิญล่ะมีอะไรที่แบบเราประทับใจพี่บอสยังไงบ้าง
สิ่งที่เอิญประทับใจในบอยจริงๆก็คือมันจะมีซีนที่พี่บอยอาจจะดุเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยจนแบบคือหนูก็ไม่รู้ว่า หนูจะต้องทำยังไงแล้ว บางสิ่งบางอย่างมันเป็นอะไรที่หนูเองก็ควบคุมไม่ได้ แล้วหนูก็หงุดหงิดตัวเองว่าแบบทำไมทำให้พ่อผิดหวังแบบนี้ คือเพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบกดดันตัวเองอยู่แล้ว เป็นคนตั้งใจในทุกอย่างอยู่แล้ว
ตั้งใจ อืม
แล้วทีนี้พอแบบโดนความกดดันเข้ามาเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเลยทำให้หนูแบบยิ่งเครียดเข้าไปอีก จนแบบวันนั้นหนูเหมือนเตลิดไปเลยอะเดินออกไปเลยอย่างเงี้ย อาจจะแบบไม่น่ารักบ้าง แต่ว่ามันก็หมดซีนหนูแล้วล่ะวันนั้นก็เลยแบบว่าเดินออกไปเลย
อ่า
คือแบบว่าสวัสดีแล้วก็เดินออกไปเลย แล้วหนูก็แบบไปนั่งอยู่คนเดียว แล้วหนูก็ร้องไห้ แล้วสิ่งที่เขาทำก็คือเขาแบบเขาก็ยังมีงานของเขาอยู่ มันก็เป็นช่วงพักของเขาแหละ แต่ว่าเขาแบบสนใจคนรอบข้างเสมอ สิ่งที่บอสมาพูดกับเอิญมันก็เขามานั่งพูดร่ายยาวมากเลยอะเหมือนเรียงความเลยอะแต่ว่า ทุกประโยคที่บอสพูดออกมา
อ่า
มันทำให้เอิญเห็นว่าบอสมีความคิดที่โตมากๆ เกินเด็ก สิบแปด คนหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่าเขาทำให้เอิญมีความคิดที่โตขึ้นด้วย หลังจากนั้นก็เลยทำให้แบบเอิญทำงานในกองได้มากขึ้น relax มากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะทำให้การเล่นบทมันดีดีขึ้นด้วยค่ะ อืม ใช่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่บอสช่วยเอิญไว้จริงๆ
อืมเราก็ต้องแบบมีความประทับใจในความคิดความอ่านของเขาที่แบบดูโตกว่าเด็กอายุสิบแปดจริงๆอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
แล้วมีเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าแบบงอนมากแต่ขอแบบเรื่องเล็กๆพอเรื่องใหญ่เราไม่เอาเราขอเรื่องเล็กๆพอ
เออ
เออฟังมาเขารักกันมาตลอดหมายว่าชม
อ่า
เออ
กันแบบ
มี
หุย
มีด้วยเหรอ
มีรักก็ต้องมี
เออ
นะ มันก็ต้องมีบ้างแหละ
งั้นเริ่มจากคุณกันเลย
พี่ม่อนพี่ม่อนยังไงไหนเคยงอนคนนี้ไหมเรื่องเล็กๆ
เคยมีหลายเรื่องวันเนี้ยวันเนี้ยคือก็จริงๆจริงๆแบบก็มีผิดคิวกันบ้าง
มันมันยังไง
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยเวลาเราแบบเล่นซีนบู๊ซีนต่อยกันอย่างเงี้ยครับก็มีเสยอัปเปอร์คัตจริงๆอ่ะถ้าพูดว่าไม่โกรธเพื่อนเลยอ่ะมันก็จะดูแบบเป็นคนที่แบบใจดีเกินไป
อ่า
ซึ่งจะจะบอกผมเองผมก็เป็นคนที่อ่ะก็มีนิดนึง
เออ
อ่า
แต่เราก็เข้าใจว่าเขาผิดคิวจริงๆเราก็แบบอ่ะไปตามน้ำไปแล้วกัน
อ่า คือวันนั้นน่ะคือพอเอามันพอมันผิดคิวเสร็จปุ๊บเขาก็ร่วงไปอยู่ตรงพื้นใช่ไหมอุ้ยขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจโกรธกูปะเนี่ยปากบอกว่าไม่โกรธไม่โกรธไม่ไม่แต่ตาไปเนี่ยไม่โกรธไม่โกรธแล้วผมว่าไม่โกรธกูจริงปะเนี่ย
อืม
เขาไม่ได้ไม่โกรธเขามึนบิด
มึนมึน
อ่ะแล้วกับพี่เอิญล่ะ
เอิญเหรอ งอนไม่ค่อยสนใจเราช่วงเนี้ยอืมเอองอน
จริงเหรอ บ้าน่ะใช่เหรอ
เออ เออ
จริงบ้านี่พูดจริง
ฮะ
นี่พูดจริง
ล้อเล่น
เน
แหม
เอ่อ
ไม่มีอะไรน่างอนหรอกงอนในบอสเยอะกว่าอ่าบอสเนี่ยมีเรื่องเล่าเยอะงอนเพราะว่าแบบมีอะไรแล้วชอบเก็บไว้คนเดียวแล้วไม่พูดกับเพื่อน
อืม
อ่าอันนี้งอนนะจริงเพราะว่าเราแบบเราเป็นห่วงเขาอะไรอย่างเงี้ยดูดีป่ะเออดูดี
อืม
แล้วมารู้ทีหลัง
เดี๋ยวมารู้ทีหลังว่าเอ้ยเขารู้สึกแบบนี้รู้สึกแบบนี้เฮ้ยทำไมมันไม่บอกตั้งแต่แรกจะได้ช่วยกันจะได้แบบให้มันคลิกกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่
อ่า
อ่าผมงอนคุณอันเนี้ย
า
อ่า
อ่า
ผมพูดแล้วผมขึ้นเลย
เอาให้ผม
เอ้
อ๋อ
เลย งอมงอม
อ่า
เอ
งอม
อ่าอ่า
อขึ้น
ขอโทษ
เออ
คืออะไร
อ่า
เออ
งั้นพี่เอิญดีกว่าเมื่อกี้ม่อนบอกว่าไม่มีเคยมีงอนพี่เอิญ
ก็ใช่ โหยพี่เพิ่งสนิทกันอย่าอย่าเพิ่งงอนเลย
คือมีเอ๊ะไหมมีเอ๊ะทำไมเสยผมบ่อยสมมติสมมติเรื่องเล็ก
ทำไมหน้าตึง
เออมันจะตึงไปไหนบางทีอะอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยใช
character
อ่า
่
character
เออแต่ว่ายังไม่ยังไม่มีแบบว่าเรื่องที่แบบงอน
เออ
อืม
กันอะไรขนาดนั้น
เออ คุณไม่เคยเห็นในการ์ตูนอ่ะแบบไอ้พวกที่แบบเก๊กๆอ่ะเขาคิดนะในหัวอะเฮ้ย
อ่า กลับบ้านไปกูจะเล่นเกมอะไรดีวะ
เออ กูงอนไปอีกเรื่องหนึ่งนะ
วันนี้บอสเก็บไปได้ทั้งหมดสามเรื่องแล้วนะ
เออ
อ่างั้นพี่เอิญเอิญกับพี่บอสเคยเคยมีไหม
ก็พอมี
โอ้ย
อืม
งอน
เขาไม่รู้หรอกค่ะเพราะไม่ได้บอก
เฮ้
เฮ้ยเอาละ
ย
เฮ้ย
มันจะมีตอนที่แบบว่าทุกคนเหมือนเมาเมากันแล้วแบบทุกคนก็แบบนี่ดูสิดูสิดูสิแล้วเราเนี่ยมาสายเราก็เลยแบบว่าเดินเข้าไปอะไรหรอทุกคนเราอยากคุยด้วยแล้ว
อ่า
อ่า
บอบอกว่าไม่รู้หรอก นี่แล้วบอก็เดินไปแต่เรารู้ว่าเขาแกล้งเราแต่ว่าเราก็แบบ
เฮ้ย
ไม่คุยด้วยแล้วก็ได้
โอ้ยหยอกหยอกไง
โอ้ ย
ไม่ให้อภัย
แล้ววันนั้นเขาไม่คุยด้วยจริงไหมหรือไม่รู้ด้วยซ้ำ
ไม่รู้
ก็คือทุกอย่างยังปกติอย่างเงี้ยเหรอ
อืมก็ยังเข้ามากินขนมไม่เหมือนเดิม
เนี่ยเวลาทำอะไรก็ต้องระวังพี่บอสเนี่ย
รู้ไหมผู้หญิงเขาคิดเนี่ยเพื่อนเดี๋ยวไว้สอนเดี๋ยวไว้สอน
เออ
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 เอาไม่รอดกับ
พี่บอสเคยงอนสองคนนี้ไหม โอ้โหสอนในใจแรงจ้ะ
ยากนะคือผมก็ไม่ค่อยได้งอน กับม่อนนะแต่ผมก็ก็มีคิดคิดว่าแบบเอ๊ะทำไมเราไม่ค่อยได้คุยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบน้อยใจเป็นน้อยใจ
อืม เออน้อยใจแหละ
คือน้อยใ
นิดนึงแบบว่า
อืม
จ
ทำไมเราไม่ค่อยได้คุยกันเลยแบบแต่ก่อนเราคุยกันเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบน้อยใจนิดนึงแต่ก็แบบไม่ได้งอนอ่า
อืม เออ
กับมันเอิญล่ะมีไหม
ก็ก็จริงๆก็มีบ้างปะปายอะไรอย่างเงี้ย
มีอะไร
ไม่บอกหรอก
บอก
ไม่บอก
บอก
ไม่บอก
บอก
ไม่บอก
เนี่ยเป็นอย่างนี้อีกละงอนงอนละ
อ่ามีตัวยกตัวอย่างอันหนึ่งก็ได้แปรงฟันมีแปรงฟันไม่ไม่รอเราอะไรอย่างเงี้ยปกติไปแปรงฟันด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าหลังกินข้าวเสร็จไง
เออเออ เออ มันเป็นเรื่องที่ปกติมากแต่การเป็นเรื่องกินข้าว
อ่าก็ ไม่ไม่คือต่อไปคือต่อไปอะมันจะเข้าซีนด้วยกัน
อ่
อ่
เราก็เออ
า
า
เราก็ไปพร้อมกันไหมเออเราก็ไปด้วยกัน
อ๋อแต่นี่ไปแปลงก่อนมันก็เลยน้อยใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออธิบายแป๊บนึงคือบางทีเนาะเราก็
อ่า อย่ามาเธอก็เคยงอน
ห้องน้ำ คือเดี๋ยว บางทีมันมีห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายเนาะ
อ๋ออ๋อ
บางทีก็เออก็ต้องแยกกันบ้าง
อ่า
อ่าเมื่อล่าสุดเนี่ยข้าวเย็นใช่ไหมหนูบอกว่าไม่เอาหนูไม่กินแกงกะหรี่ไม่เอาเดี๋ยวแบบว่าฟันเหลืองเดี๋ยวแบบติดฟันนี่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขากินเสร็จเขาก็ไปแปรงฟันก็ชวนเออไปแปรงฟันก็บอกว่าวันนี้ไม่ได้เอาแปรงฟันมาเขาบอกว่าก็ใช้แปรงเดียวกันไปเลย
อันนี้
มันได้ที่ไหนล่ะ
หยอกอันนี้หยอกอันนี้หยอกไม่คือจริงๆอ่ะผมว่าไม่ค่อยมีอะไรงอนเขาหรอกอันนี้ก็แค่พูดเล่นๆเพราะที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาให้งอนกัน
มาสู่คำถามสุดท้ายของเราดีกว่า
จ้า
ครับ
ว่า ถ้าวันนี้แบบหลับตาแล้วมองไปอีกสักสิบปีข้างหน้าอ่าในเรื่องของความสัมพันธ์ของเราทั้งสามคนเนี่ยเราเห็นภาพตัวเองเป็นยังไงแบบกับเพื่อนๆ
เอาสักห้าปีแล้วกันผมให้เลยก็ผมเห็นทุกคนเดินไปด้วยกันนะหมายถึงว่าเดินไปในทางของตัวเองแต่ละคนแต่ว่าเดินไปด้วยกันคือผมรู้สึกว่าในห้าปีเราจะประสบความสำเร็จผมเห็นถึงแววของแต่ละคนจบเรื่องนี้ไปเราอาจจะมาเจอกันในฐานะศิลปินหรืออะไรก็ตามแบบเต็มตัวผมรู้สึกว่ามันจะเป็นภาพนั้นที่เรากลับมาเจอกันพร้อมรอยยิ้มแล้วก็เรื่องเล่ามากมายประสบการณ์มากมายอืม
อืมถามพี่ม่อนดีกว่า
ครับ ผมว่าน่าจะน่าจะเห็นแบบความสามารถที่มันพัฒนาขึ้นมาแบบเยอะมากๆอย่างเช่นเอิญเอิญก็มีความแบบโตขึ้นในทุกๆปีเนาะแล้วก็น่าจะน่าจะเป็นแบบอย่างที่เอิญฝันไว้แบบจริงๆเพราะว่าเอิญจริงๆเอิญมันก็มีความฝันอีกความฝันหนึ่งที่เอิญอยากจะไปถึงด้วยอะไรเงี้ยเอิญก็เชื่อว่าน่าจะไปถึงมันได้และอย่างบอสอย่างเงี้ยบอสก็มีความพยายามที่สูงแล้วก็มีการพัฒนาอยู่ตลอดก็เชื่อว่าวันนั้นน่ะบอสน่าจะต้องแบบมีตัวเลือกให้เลือกเยอะแน่นอน
อืม อืม
ถามสาวน้อยคนนี้ดีกว่า
คือตอนนี้เราก็เริ่มสนิทกันแล้ว ก็มองว่าในอีก ห้า ปีละกัน เราก็จะสนิทกันมากกว่านี้แล้วเราก็ยังจะเป็นเพื่อนที่สนิทกันคุยกันอย่างนี้ตลอดปรึกษาปัญหากันอย่างนี้ตลอดค่ะ
อืม
ก็ขอให้มันเป็นอย่างนั้นต่อไปแล้วก็เป็นภาพที่หนูอยากเห็นด้วยละกัน เป็นภาพที่พวกเราแบบไป international แล้วก็ขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกัน
เฮ้ย
อืม
อยากมีสักครั้งกับเพื่อนๆ
พวกหนูทำได้เอาจริงๆนะแบบทั้งสามคนทำได้คอยเชียร์ตลอด
อืม ขอบคุณครับ
เออแบบ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้ขอบคุณทั้งสามคนมากๆเลยที่มาแบบมาเยี่ยมเยียนบ้านพี่คือแบบไม่เป็นสาวเหงาแล้วมีน้องๆมาพูดคุยวันนี้คือแบบสนุกสนานครบหลากหลายอารมณ์เหลือเกิน
อ่า
ได้เลย
นะจ๊ะแต่ก่อนไปอยากให้ฝากหน่อยได้ไหมว่าสามารถติดตามทั้งสามคนเนี่ยได้ทางช่องทางไหนบ้างหรือว่าติดตามผลงานของทั้งสามคนมีอะไรยังไงบ้าง
ครับผม
ครับผมก็ฝากละครของพวกเราอีกทีนะครับ Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันนะครับก็ตอนแรกออนไปแล้วสามารถย้อนดูได้ทาง Netflix นะครับผมส่วน
ครับผม
ที่เหลือนะครับก็ทุกวันเสาร์นะครับผมสองทุ่มสิบห้าทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็ดูสดผ่านทางแอป วัน ดี นะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีช่องทางโซเชียลมีเดียของพวกเราเองนะคะแล้วก็ของแก๊ง
อืม
Across ด้วยสามารถไปดูความขี้เล่นความทะเล้นของพวกเราได้นะคะ ผ่าน Across the Sky ที เอช ค่ะ
สำหรับใครนะครับที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม
เอ
อ่า
อนะจ๊ะ อ่ะ ต้องบอกว่าวันนี้สนุกสนานมากยังไงถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ฝากติดตามผลงานของน้องๆทั้งสามคนด้วย ทุกคนเราไม่จบกันไปแบบธรรมดาแน่นอน มันมีอีกหนึ่งเพลงก็คือ You're My First Love ที่เป็น challenge แล้วก็เป็นหนึ่งในเพลงประกอบละครด้วยเรื่อง
อืม
Across the Sky นะชื่อ You're My First Love นะคะ เดี๋ยวเราลากันไปพร้อมกับท่าเต้น สาม สอง หนึ่ง ไป
You're my first love รักที่ฉันรอมานาน You're my first love
รักเดียวที่ใจต้องการ
มองมาที่ฉัน เธออยู่ในนั้น ไม่รู้ตัวเลยใช่ไหม You're my first love แม้ว่าเวลาจะนาน You're my first love แม้ว่าเส้นทางจะไกลในชีวิตฉัน จะฝากเธอไว้ จะสู้ให้ถึงที่สุดฉันจะทำเพื่อเธอ จบแล้ว